นี้น่าจะใกล้ตัวนะคะใครที่อาศัยกันอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรมีไหมคะบ้านหลังไหนในหมู่บ้านของคุณเปิดเป็นร้านอาหารแล้วมีไรเดอร์เข้ามารับหมู่บ้านทำยังไงคะอนุญาตหรือเปล่าแล้วท่านผู้ชมในฐานะที่เป็นสมาชิกในหมู่บ้านอะมองยังไง
อืม
เรื่องของเรื่องก็คือมีร้านร้านหนึ่งนะคะอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเขาบอกว่าเขาโดนแกล้งติดป้ายเลยบ้านนี้โดนรังแกห้ามไม่ให้ทำมาค้าขายบ้านตัวเองแท้ๆโดนแบบนี้จากคณะกรรมการหมู่บ้านแล้วก็บอกด้วยนะคะว่าช่วงนี้โควิด
อืม
ควรจะได้ทำมาหากินนะคะ
อืม
ติดป้ายเอาไว้หน้าบ้านแบบนี้เลยแล้วไม่ใช่แค่ทางเจ้าของร้านนะคะที่ติดป้ายออกมาร้องเรียนท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าไรเดอร์ก็โพสต์เรียกร้องความเป็นธรรมไปด้วยนะคะ คือโพสต์ของไรเดอร์เนี่ยไปถูกเพจ Facebook อยากดังเดี๋ยวจัดให้ Return Part 2 เขาช่วยแชร์ด้วยซ้ำเนี่ยบอกร้านค้ายโสธรแซบนัวอยู่แถวๆคลองสามวาร้านนี้โดนกลั่นแกล้งปกติไรเดอร์จะเข้าไปรับที่ร้านได้ตอนนี้รปภ.ไม่ให้เข้าใช้วิธีให้ไรเดอร์จอดรถหน้าป้อมแล้วเดินเข้าไปรับ
อืม
แล้วก็บอกร้านขายมานานแล้วนะสงกรานต์กลับบ้านพอกลับมาอีกทีนึงกลายเป็นว่าขายไม่ได้ก็ขอความเป็นธรรมทั้งบอกว่าสงสารไรเดอร์ที่ต้องเดินแล้วก็สงสารร้านด้วยนะคะ ทีมข่าวของเราวันนี้นะคะก็เลยสอบถามไปทางร้าน คุณแซนดี้บก.ออนไลน์ของเราถามคุณเก๋นันพศรธน
อืม
โชคชัยธนัท คุณเก๋เนี่ยเป็นเจ้าของบ้านแล้วก็คือเจ้าของร้านด้วยนะคะเพราะเธอเอาบ้านตัวเองเปิดเป็นร้าน บอกว่าก่อนหน้านี้ก็ทำงานตามปกตินี่แหละค่ะแต่ว่าได้รับผลกระทบโควิดก็เลยหันมาเปิดร้านลาบร้านส้มตำที่หน้าบ้านเพื่อหารายได้คือเป็นร้านที่ไม่มีโต๊ะนั่งนะคะไม่รับลูกค้านั่งทานที่ร้านแต่ใช้วิธีรับออเดอร์จากแอปแล้วก็ให้ไรเดอร์มารับแทนนี่คลิปที่ส่งมาให้เราดูเห็นไหมคะนี่มุมนี้ด้านหน้านี่ คือเป็นอยู่ตรงหัวมุมพอดีอะ
ครับ
หลังหัวมุมด้านนี้นี่เข้าไปได้ส่วนนี้อีกมุมนึงค่ะ
อย่างนี้ค่ะบ้านหลังเดียว
นี่อีกมุมนึงถ้าแพนกล้องไปทางขวาจะเห็นว่าเป็นหัวมุม
รถอะที่ทำต่อเติม
อ๋อ
นี่เห็นไหมคะ
เสร็จแล้วที่จอดรถก็จะว่างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีประตูรั้วให้
นี่ ท่านผู้ชมดูคลิปไปนะคะเดี๋ยวตุนจะเล่าไปด้วยคุณเก๋เล่าต่อนะคะบอกว่าตอนแรกเปิดร้านมาเนี่ยพอมีรายได้ไรเดอร์ก็มาไม่เยอะ
ได้ อันนี้คือหลังบ้านนะคะ หลังบ้านก็จะมีที่ล้างจาน
แต่พอเริ่มขายดี ก็ยังไปคุยกับทางผู้จัดการหมู่บ้านเลยนะว่าเนี่ยอยากต่อเติมหลังคาละต่อเติมหลังคาส่วนที่เป็นที่จอดรถนะคะต่อเติมยื่นออกมา
อืม
อาจจะได้ใช้ประโยชน์ได้ไรเดอร์มานั่งลงนั่งรอได้ลงทุนไป 350,000 ซึ่งตอนนั้นผู้จัดการหมู่บ้านก็ทราบนะ
ครับ
เพราะเธอไปเล่าให้ฟัง
อืม
พอต่อเติมเสร็จหยุดสงกรานต์กลับมาอีกทีอ้าวโดนป้ายมาติดห้ามรถจอดรอรับอาหารเด็ดขาดผู้จัดการหมู่บ้านบอกว่ามีลูกบ้านร้องเรียนว่าไรเดอร์เข้าออกในหมู่บ้านเยอะแล้วก็ลูกบ้านได้รับผลกระทบไม่ว่าจะเรื่องความปลอดภัยมลภาวะทางเสียงทางกลิ่นอะไรต่ออะไรก็ห้ามเลยเด็ดขาด คุณเก๋บอกว่าตอนนี้การที่หมู่บ้านไม่ให้ไรเดอร์เข้ามารับถึงที่หน้าบ้านเธอให้จอดหน้าป้อมยามแล้วเดินเข้ามามันเดินประมาณ150 เมตรอะค่ะไรเดอร์บางรายก็เลยกดยกเลิกไป คือเธอก็ได้รับผลกระทบ คือฟังมาถึงตรงนี้เชื่อว่าท่านผู้ชมอาจจะเลือกทีมแล้วนะ ว่าจะอยู่ทีมร้านหรือว่าจะอยู่ทีม นิติ แต่มีข้อมูลสำคัญอีกข้อหนึ่งค่ะคุณเก๋บอกว่าแล้วทำไมร้านอื่นในหมู่บ้านขายได้อ้าว
อ้าวมีร้านอื่น
มีร้านอื่นในหมู่บ้านเธอบอกว่าร้านอื่นขายได้เธอโดนอยู่ร้านเดียวแบบนี้จงใจกลั่นแกล้งเธอหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่ให้ไรเดอร์เข้ามา เพราะว่ารถเข้ามาเยอะเกินไป เสียงดังเขาก็เข้ามารับเหมือนรับส่งปกติค่ะ แต่บางทีป้าอาจจะขายดีอาจจะมีเข้ามาเยอะบ้างช่วงเย็นเขตเขาก็เคยมาดูแล้วเขาก็บอกว่าเออก็โอเคไม่ได้มีกลิ่นมีควันแล้วก็ไม่ได้ทำอาหารตามสั่งก็โอเค ไม่ได้ห้ามพี่ไม่ให้ขายนะ เพราะว่าพี่ก็ทำตามระเบียบที่หมู่บ้านบอกแล้วค่ะ ถ้าจะห้ามไรเดอร์ไม่ให้เข้าออกก็ห้ามทุกหลังไหมก็ไม่ต้องห้ามแต่บ้านป้าแบบนี้ไม่ยุติธรรมมีจดหมายว่าห้ามขายเด็ดขาดป้าก็ฝืน
ฟังให้ครบนะคะผู้จัดการหมู่บ้านบอกอย่างนี้ค่ะบอกว่าลูกบ้านร้องเรียนมาก็ต้องทำกฎตามกฎระเบียบคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีหนังสือนะคะเป็นระเบียบการอยู่ร่วมอาศัยในหมู่บ้านซึ่งลงนามและรับทราบกันนะคะตอนที่ก่อนจะเข้าอยู่ในบ้านในระเบียบนี้เขียนชัดว่าเพื่อการอยู่อาศัยเท่านั้นและจะไม่ใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์นี่คือหนังสือของทางหมู่บ้านที่แจ้งไปยังบ้านของคุณเก๋เขียนชัดเจนอยู่อาศัยเท่านั้นห้ามใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ แล้วก็ยังบอกอีกนะคะว่าร้านอื่นๆที่ขายในหมู่บ้านนะเขาขายกันเองภายในหมู่บ้านไม่ได้แบบมีไรเดอร์เข้ามาเยอะเหมือนอย่างร้านคุณเก๋ไม่ได้ทำแบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ท่านผู้ชมอยู่ทีมไหนก็ไม่รู้เลือกอะไรกันนะคะ เห็นมีบอกเกมพลิกเกมพลิกด้วย เดี๋ยว23นี่เขาจะประชุมหมู่บ้านอีกรอบนึงนะคะน่าจะมีการสรุปอีกรอบ
ผมว่าใกล้ตัวมากผมว่าทุกหมู่บ้านมี
จริงๆ
ตอนนี้มุมนึงก็เอ๊ะแหมโควิดเห็นใจหรือเปล่า
เห็นใจเห็นใจ
แต่ถ้าเรามีบ้านอยู่แถวนั้นอุ๊ยคนเข้าออกเต็มไปหมดเลย
ถ้าบ้านเราอยู่ติดกันล่ะมีมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกยังไง
มันมองได้หลายมุมนะ
แต่ถามว่าเห็นใจเขาไหมเขาออกจากงานโควิด
อ่ะ